ขึ้นสูงจัด
ขึ้นง่าย ตายยาก เฮ้ย นก
เอ้า
เฮ้ย ว้าย
นกอะไรวะ
เนี่ยร้องเนี่ย โอ้ยงั้นจะไปตัดยังไง
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ย
ไว้ปล่อยน้องไว้
ลูกนกอันนั้นน่ะดิ
โอ้ตายละ
โอ้ยสามันหรอกโถ่ไม่เห็น
เออยัง ไม่หักหรอก
แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมอะแล้วมันจะมาอยู่ได้ไหม พี่ก็ว่าเสียงอะไรวะ ดูถ่ายดูดิ นกไอ้ที่มันร้อง
อืม เดี๋ยวแม่มันก็มาเอามันไว้อย่างนั้นอ่ะ
เอาแล้วตัดอยู่ตั้งนานทำไมไม่ร้องมันสะเทือนมั้ย
อืม
โอ้ ไปโดนต้น
มีเสียงด้วย
ยังไม่โดน
ตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในรังอะไรเนี่ยโดนเมื่อกี้เนี่ยตัดนี่นะ
อืมเออปล่อยมันยังอยู่ที่เดิมอยู่
โอ้
ไม่เป็นไร
โหไม่ตั้งใจ แล้วทำไง ต้องทำไง
นี่เอานี่ออกก่อนเนี่ยเอานี่ออก เดี๋ยวเถามันจะลาม
ให้พี่จะเน้นช่วย
ไม่เอาตรงนี้ออกก่อนเนี่ย เม็ดมันเขาแก่เอาไปขายร้านส้มตำได้นะเนี่ย
นี่ต้นอะไร มีใหญ่ที่ผายเลย
ต้องตัดไอ้ตรงโคนมันอะ <coughs> ตรงโคนมันทางนู้นอะ
บอก
ตัดเอาโคนมันออก เดี๋ยวมันก็ตายหาตรงโคนมันอะ โคนต้นมันอะ
ไอ้นี่โล่งโปร่งเลยนะ
อืม
มันพวกมาเล่นนะมาไปดูดิ เฮ้ยโปร่งร่มเย็นเลย
มันมีตรงโคนต้นมันด้วยนะไอเนี่ยเถาเนี่ย
ตัดให้มันเลื้อยออก
ตัดเดี๋ยวมันก็แห้งตายถ้าตัดโคนได้หาโคนมันอะ เห็นไหม
ไม่รู้ว่าตรงนี้ก็จะพัง เป็นรอยร้าวรอยแตกเยอะแยะ
พังเนี่ยทำไงวะเนี่ยมันเอ็นไปหมดเลยเนี่ย
ให้รอบปูน
ปูนก็ไม่อยู่หรอกพี่
เหมือนที่เราเคย
ต้องหาอะไรมาดาม
เหมือนที่เราเคยทำตอนนั้นอ่ะ
ปูนมันไม่อยู่หรอก
แต่ว่าตอนนั้นที่เรา
อย่างเงี้ยต้องหาอะไรมาดามไว้เสาอะค้ำ
ทำแล้วไอ้กรวดมันมุดเข้ามุดออกมันเลยมีตรงนี้
ต้องหาเสามาดามไว้
แต่เนี่ยดูมันแตกร้าวจะพังแล้วทำไง หรือใครมาทำอะไรเนี่ย ใครมาปีนมาอะไร
ต้องหาเสามาดามไว้เนี่ย
เนี่ย เมื่อก่อนยังไม่เป็นอย่างนี้นะ รอยฝั่งนู้นปลูกต้นไม้ปลูกต้นอะไร
ตัดออกเนี่ย มันจะเยอะมันจะทำลำบาก
ไม่เนี่ยทำไง มันซุดมัน
อยู่พี่อยู่ว่างๆก็
อะไรไปก็
ทำเนี่ย
ถามว่าทำไง
ก็
จะจ้างคนทำก็ไม่มี
ทำรั้วลวดหนาม
ไม่ทำวิธีเขาซ่อม เอาเรือนเก่าออกแล้วก็เอาใหม่ใส่ หรือว่าพวกจีนมันมาซ่อม จะอยู่มานานหลายปีแล้ว ถือว่าทน สรุปแล้วมีคนมาเข้าห้องน้ำไหม
ไม่เห็นนะ
ลองไปดู
ไม่เข้าไปแล้ว
ต้องขายแล้ว ร้อน